สวัสดีค่ะ มาคนเดียวหรือเปล่าคะ
มาคนเดียวครับ เชิญนั่งได้ครับ
<laughs> ย้ายมาข้างในแล้วค่ะ ทุกคน ขออนุญาตนั่งด้วยนะคะ อุ้ยสวยนะ
อืม
แสงสวยดี มาทานเค้กเลยดีกว่า รู้สึกว่าจะกิน กุ้งเผาที่ร้านฟางทอง
เรามาชมภาพวิวกันสักนิดดีกว่า บอกเลยว่าสวยงามมาก นี่ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าอยู่จนถึง sunset มันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราต้องไปร้านอาหารแล้ว
แต่
เดี๋ยวจะถึงกรุงเทพดึกเกินไป
ร้านอาหาร
อ่าระหว่างเดินทางไปที่จอดรถเราก็จะผ่าน